Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ แต่วันนี้นะคะ Miss P ได้ของใหม่มาค่ะ ก็เลยแบบว่าเห่อของใหม่นิดนึงนะคะ มาดูกันค่ะว่า Miss P เห่อของใหม่อะไรกัน เอาละค่ะวันนี้นะคะมิสซีก็จะมารีวิวของใหม่ค่ะ ด้วยความที่เห่อนิดนึงนะคะ เพิ่งจะได้มาเมื่อวานนี้เองนะคะแล้วก็เลยแบบว่าอ่ะขอหยิบมารีวิวแบบเห่อของใหม่บ้างอะไรบ้างนะคะ มันก็คือสิ่งนี้เลยค่ะอ่า The Skin Collection นะคะอ่ามีใครเคยใช้กันบ้างหรือยังคะแต่สำหรับมิสซีแล้วต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเหมือนเปิดซิงเลย ซึ่งก็ยังไม่เคยใช้เลยนะ แต่ด้วยความที่มิสทีเนี่ยเห็นสินค้าของนางมีความน่าใช้มิสทีก็เลยแบบว่าปาดมาเลยทั้งหมด สี่ สูตรนะคะอ่าแต่เดี๋ยวมิสซีจะมาเล่าทีละสูตรแล้วกันเนาะว่าตัวไหนช่วยเรื่องอะไรนะคะ แต่อันดับแรกนะคะที่มิสซีได้มาเนี่ยด้วยความที่เราอ่ะอยู่บ้านไงว่างนะก็เขี่ยโทรศัพท์เล่น แล้วเจ้าสิ่งนี้มันก็โผล่ขึ้นมาแล้วแบบด้วยความที่แบบราคานางอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วนางลดเยอะมากนะเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทหรือเปล่าเนี่ยมิสซีจำไม่ได้นะ แต่ด้วยความที่มันถูกอ่ะเรามิสซีก็เลยมันจะน่าใช้ไหมอะไรอย่างนี้นะเราก็เลยลองดูเข้าไปดูใน detail สินค้าเขาก็มีแจ้งหมายเลขจดแจ้งมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจน เราก็เอาหมายเลขจดแจ้งเขาเนี่ยเข้าไปค้นหาใน Google อ่ามันก็ตรงตามที่เขาระบุเอาไว้ เราก็เลยมีความรู้สึกอ่าอย่างน้อยฉันก็มั่นใจแล้วเปราะหนึ่งว่านางก็ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าก็มีความรู้สึกว่าอ่าปลอดภัยในระดับหนึ่งก็เลยทำการสั่งมานะคะ คือตอนแรกเนี่ยมิซิกะว่าจะเอามาแค่สูตรเดียวนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าอ่ะไหนๆมันลดขนาดนี้แล้วเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะลดถึงเมื่อไหร่ใช่ไหมคะก็เลยแบบว่าอ่ะจัดมาทั้งหมดเลยสี่สูตรนะคะอ่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรแรกกันเลยเนาะเริ่มจากที่เป็นสีเขียวแล้วก่อนแล้วกันนะ สีเขียวนะคะ นางจะเป็นอาจิลอะไรเนี่ยไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะอากิลไลนะคะเป็น Skin Smoothing Effect Reduce Wrinkle and Line นะคะก็คือช่วยในเรื่องของริ้วรอยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการยกกระชับนะอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะเขาบอกว่าใส่มาอากิเลไลไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นอากิเลไล สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวนะเขาจะช่วยเรื่องอะไรบ้าง ก็คืออันดับแรกคือเขาจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะเขาบอกอากิเลไล is designed to mimic the effects of botulinum toxic อ๋อ ตัวนี้นะคะเขาช่วยในเรื่องแบบคล้ายๆกับเหมือนการทำโบท็อกอ่ะ มันจะช่วยยกกระชับทำให้หน้าเราดูแบบ V shape ดูกระชับเรียบเนียนขึ้นนะ ถ้าในความรู้สึกของ Miss P นะ อันนี้มิสซีก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดของเขาเท่าไหร่นะด้วยความที่ตัวเองเห่อไงและได้ของมาใหม่ ก็เลยแบบมีความรู้สึกตื่นเต้นเนาะ ก็เลยแบบเอามารีวิวเห่อของใหม่ก่อนนะ คือตัวเนี้ยเอาหลักๆเลยละกันนะคะ นางก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ แล้วก็ช่วยการยกกระชับนะคะ เพราะเขาบอกเอาไว้ว่าเป็น Botox in Paralyzing Muscle ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะในเรื่องกล้ามเนื้อที่หน้าไม่ให้มันหย่อนคล้อย พอคนที่อายุมากๆเนี่ยเริ่มจะมีริ้วรอยหรือใบหน้ามันเริ่มจะย้อยลงมาแบบมีความมีแก้มมีอะไรเงี้ยนางก็จะช่วยทำให้มันดูกระชับขึ้นนะในความรู้สึกของมิสซีนะก็คือสีเขียวเนี่ยนะคะแล้วตัวนี้เขาก็บอกว่า Sensitive Skin Serum นะคะเป็นตัวที่แบบว่าสำหรับคนที่ผิวบอบบางก็ใช้ได้นะคะอ่าแล้วตัวนี้นะคะเขาจะมีเห็นไหมคะจะมีรูปกระต่ายนะคะนั่นหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยไม่ได้ผ่านการทดลองกับสัตว์นะคะอ่ะก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะไว้มิสทีจะมารีวิวแบบเพียวๆเฉพาะของนางเลยแล้วกันนะคะสำหรับสูตรนี้ว่าเป็นอย่างไรหลังจากที่ได้ทดลองใช้แล้วนะคะแต่อันนี้เป็นของที่เพิ่งได้มาใหม่มิสซีก็เลยบอกว่าเอามาพรีวิวให้ดูก่อนแล้วกันเนาะว่าเนี่ยฉันได้ของใหม่แล้วเหอะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในเลยแล้วกันเนาะทีละตัวนะคะ นี่ก็คือแบบแกะเลยนะไม่ได้แบบว่า มาแอปนะคะอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าผลนางใช้แล้วจะเป็นยังไงนะแต่ต้องไปขอทดลองใช้ดูก่อนนะคะอ่ะข้างในนางก็จะเป็นขวดประมาณนี้นะคะอ่ะก็จะมีเป็นเซรั่มน้ำใสๆประมาณนี้นะคะอ่ะเปิดเลยนะคะนี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยนะคะแล้วก็ยกกระชับไม่ให้ผิวหย่อนคล้อยนะคะเขาบอกว่ามีฤทธิ์คล้ายๆกับโบท็อกอ่อนๆนะคะประมาณนี้มาดูตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะก็จะเป็น Skin Collection Copper Tripeptide สามเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องอะไรเขาบอกว่าเป็น powerful antioxidant wound healing นะคะอ่า เหมือนช่วย รักษาผิวนะคะให้ผิวกระชับเรียบเนียนขึ้นนะน่าจะประมาณนั้นเดี๋ยวขอแกะซองนิดนึงนะคะอ่า Copper Tripeptide Serve as an antioxidant เขาก็จะมีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นตัวคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในชั้นผิวนะคะอ่าแล้วก็ซ่อมแซมนะคะพวกริ้วรอยด้วยนะคะก็จะคล้ายๆกับตัวนี้นะคะแล้วก็ and atrophic scar ก็พวกรอยแผลเป็นด้วยนะคะตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวข้างในกันละกันเนาะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมิสซี่ยังไม่เคยใช้นะแต่พอได้มาก็จะเอามารีวิวตัวนี้ก็จะเป็น หุยสีสวยนะสีฟ้าฟ้าคุณดูมีความแบบเวอร์วังชอบจังเลยสีชอบสีนะก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นเซรั่มน้ำสีฟ้าฟ้าอ่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวไว้มิสทีไปทดลองใช้ดูก่อนนะคะแล้วได้ผลเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวมิสทีก็จะเอามารีวิวแบบเพียวๆเฉพาะของนางอีกหนึ่งตัวนะคะอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปแล้วกันเนาะตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะก็จะเป็น The Skin Collection เอ เอช เอ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี เอช เอ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะอืมตัวนี้ก็จะมี Exfoliative Effect Anti-Bacteria นะคะตัวนี้ก็เหมือนแบบว่าจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะน่าจะประมาณนั้นนะ เอ เอช เอ and บี เอช เอ are no the fight bacteria ก็จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ช่วยขับเซลล์ผิวที่ตายออกไปแล้วนะคะอ่าและช่วยกำจัดจุดด่างดำออกไปนะคะ น่าจะเป็นประมาณนั้น แล้วก็ในเรื่องของรูขุมขนกระชับขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของสิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวนี้กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร packaging เขาสวยดีนะ เป็นสีแล้วแบบมีความชัดเจนมาก แล้วตัวนี้ก็จะเป็นดึงไม่ออก อ่าสีแดงออกชมพู น่ารักอะ่ะ มันเหมือนสีน้ำหวานเนาะ มีความรู้สึก ขวดนางก็จะไม่เป็นขาวแบบขุ่นๆนะ เป็นขวดแก้วนะคะคุณไม่ใช่ขวดพลาสติกนะ อ่ะแล้วตัวเนื้อเซรั่มเขาเป็นอย่างไร คุณเป็นสีชมพูเหนียวเหนียวหนึบหนึบนิดนึงนะคะ อ่าตัวนี้นะคะจะเป็น เอ เอช เอ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี เอช เอ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เขาบอกเอาไว้ว่าให้ใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ เขาบอกว่า during night time only นะคะอ่าเพราะว่าตัวนี้มันตัว เอ เอช เอ เนี่ยมันค่อนข้างไวต่อแสงนะ มีความรู้สึกนะก็ต้องเอาไว้ใช้ตอนก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมิสซี่ก็จะเอาไว้มารีวิวผลลัพธ์ที่ได้อีกทีนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวไว้รอดูคลิปนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูเจ้าตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Skin Collection Niacinamide สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็น เอ จี เอ็น เอ ซี แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องอะไรนะคะ เขาบอกไว้ว่าช่วยในเรื่องของ brightening ก็คือเรื่องความกระจ่างใสของผิวนะคะ และก็ช่วย control ความมันด้วยนะคะ ช่วยควบคุมความมันด้วยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นอย่างไร ข้างในก็จะเป็นขวดใสๆคล้ายๆกับเจ้าตัวสีเขียวนี้เลยนะคะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะอ่ะแพ็กเกจเขามีความน่าใช้มากดูสะอาดตานะคะ ก็จะเป็นเซรั่มขาวๆประมาณนี้นะคะ ดีงามมากๆเลยนะคะอ่ะ และทั้ง สี่ สูตรนี้นะคะ ก็เป็นสูตรที่เป็น Sensitive Skin Serum นะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสูตร Sensitive Skin นะคะอ่าคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะอ่าเอาละค่ะ ไว้เดี๋ยว Miss P จะมารีวิวเพียวๆของแต่ละสูตรนะคะ ว่าผลลัพธ์หลังจากการใช้แล้วเป็นอย่างไรนะคะ ให้ผลที่ดีไหมไม่ดีอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว Miss P จะมาฉะทุกตัวให้ทุกคนได้ดูอีกทีนะคะ แต่วันนี้ด้วยความที่เรามาเห่อของใหม่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยคุณมีความน่าใช้มากเลยนะ แต่วันนี้ได้เข้าไปดูอีกทีนึงนะ มีความรู้สึกว่านางจะเหลืออยู่แค่สองสูตรนะ ไม่รู้ว่าเหลือสูตรไหนบ้างจำไม่ได้ละ รู้สึกจะเป็นสูตรสองสูตรนี้นี่ ที่วันนี้เข้าไปดูนะ เขาจะเหลือแค่สองสูตรนี้ที่กำลังเซลล์อยู่ นอกนั้นไม่มีแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้ของถูกไปแล้วนะคะอ่าก็นะคะ ถ้าใครสนใจหรืออะไรยังไงยังไม่อยากรอมิสซีรีวิวเนี้ยก็สามารถลองเข้าไปตามดูได้นะ เพราะว่าตอนนี้เขาลดเหลืออยู่แค่สองตัวแล้วล่ะนะ คิดว่าอีกสองตัวน่าจะหมดแล้วนะคะอ่า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ที่มิสซีนำมารีวิวในวันนี้นะคะ กับคลิปที่ว่าเห่อของใหม่นะคะ เออนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะใน Shopee นะ ก็คิดว่าน่าจะยังมีเหลืออยู่นะคะอ่ะส่วนวันนี้นะคะมิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากนิดนึงค่ะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยนะคะ พบกันคราวหน้าค่ะ มาดูกันค่ะว่ามิสซีจะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีก วันนี้มิสซีขอตัวไปก่อนนะคะ bye
Miss P Beauty Talk.